เมื่อกี้นอนอยู่ใช่ไหม นอนเฝ้า หน้าส้วมใช่ไหม หมาหน้าส้วมใช่ไหม หมาอยากกินขนมเหรอ หมาอยากกินขนมหมาต้องเอาอะไรมาแลกก่อน กินหรือเปล่า กินอะไรมาแลก เอาอะไรมาให้แม่ตัวหนึ่งก่อนแล้วแม่จะให้ขนม ทำอะไร เอาอะไรมาให้แม่ตัวหนึ่งก่อนเร็ว เอาตุ๊กตามาให้แม่ตัวหนึ่ง แม่สอนว่าไง อยากกินขนมต้องทำยังไง ต้องกิน ต้องทำยังไง ต้องทำยังไง ไม่เอาตัวนี้มันใกล้เกินไป อย่าขี้โกง มันใกล้เกินไป ไปเอาไกลๆ เอาไกลๆ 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 เอาตัวใหม่เลือกดีๆดิ ตัวไหน เอาตัวเดิม อ่ะนั่งลง นั่งลง สวัสดีค่ะ แม่ให้ชิ้นเดียวนะ เดี๋ยวป๊าก็ขึ้นมาแล้วนะ ก็กินกับป๊านะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ได้กินแน่ๆ ได้กินแน่ๆ ใจเย็นๆ ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ให้แน่นอน ไม่หลอกลวง ไม่ขี้โกง เข้าใจเปล่า ให้แน่ๆ อดใจนิดนึงนะ อดใจรอนิดนึง แม่เห็นน้ำลายมุมปากมันไหลออกมาแล้ว น้ำลาย <laughs> เอาไป โอเคนะ อย่าไปรอป๊า นะ ป่าไปนอนรอป๊ากันป่ะ ให้ป๊าไปอาบน้ำก่อน ไป ป่าให้ป๊าไปอาบน้ำก่อน พาเพลินก็ไปนอนรอกับแม่ มามานอนรอกับแม่ตรงนี้ ไป ให้ป๊าไปอาบน้ำก่อนลูก เออ อย่างนั้นเลย เขาไม่ออกมาแล้ว เขาออกประตูหลังไปแล้ว เขาออกประตูหลังไปแล้ว เขาไม่ออกมาหรอก พาเพลิน พาเพลิน เขาไม่ออกมาหรอก ชิ ชิ <laughs> หลอดไฟขาดเหรอ
ไม่ขาดมัน
อ่าเดินหมุนรอป๊าก่อน <laughs> ป้าช่วยด้วย โอ๊ย ออกไปไม่ถ่ายคลิป ไอ้บ้า โอ้โห เหยียบขึ้นมาบนอก ตายแล้ว ไม่ต้องเลย ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย กระดูกซี่โครงหักหมดแล้ว เออ ที่ป้าสั่งต้องเชื่อนะพาเพลินนะ <laughs> ไม่ทำอ่ะ ไม่ต้องเลย แม่เจ็บไปหมดแล้ว เออ เอาอุ้มหน่อยไหม
ปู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 จะสูงเท่าฟ้าแล้วเนี่ย
เออ อุ้มไหวไหม
เออ ไม่ไหว แค่นี้ก็เจ็บหลังแล้ว
<laughs>
นั่งลง
เกินยี่สิบหกแล้วมั้งเนี่ย
นั่งลงนั่งลง วางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อน รอ รอก่อนนะ ไม่โดดนะ
อืมอืมแม่ไม่แย่งหรอก
รอ รอ แกะใหญ่รอก่อนนะจะปั๊บจะจะจะรอก่อนรอรอตรงตำปากรอรอรอ เคี้ยวอะไรอยู่ รอก่อน ดังกรอบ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  ค่อยๆใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวได้กินอีก เดี๋ยวติดคอ กัดกัด พอแล้วสองชิ้นพอโอ้โหน้ำยายใหญ่ย้อย
อ่ะ มาพอเถอะ
น้ำยายใหญ่ย้อยแย้ว
หนักกว่าแพนด้าอีกนะพาเพลินอ่ะรู้ป่ะ กินเยอะกว่าแพนด้าอีก ขอทั้งวันอ่ะ
พอแล้วผมว่าให้ทั้งวัน
เออ มาเลยมาเข้าที่ป้าก็เช็ดมือแล้วเช็ดปากลูกด้วย เออ
ของของ
อ่า มาเข้าที่นอนคนสวย
มาเข้าที่
แม่หนาวมากแอร์ล้างใหม่เนี่ยแม่จะให้ปิดพัดลมอยู่ อืม พาเพลิน
ไปเข้าที่
เออไปนอน เออ เป็นไรเนี่ย <laughs> มันนอนดีๆมันนอนดีๆ
นี่
มันโอ๊ยตายแล้วปิดปิจิมิอ่ะนอนดีๆ เป็นอะไร เรียกร้องความสนใจเหรอ กินขนมเปล่า
เอาเลย นี่ดิ
น่ะน่ะแทะเข้าไปใต้ขาขนใต้ขา เดี๋ยวเหอะ ฮะ น่ะน่ะยิ่งว่ายิ่งนั่น อ่ะเกาเกาเกา เฮ้อ หมดเวลาได้ยังเนี่ย อ้อนกันเนี่ยจะดับไฟนอนจริงๆแล้วนะ เมื่อกี้ดับไปทีนึงแล้ว ลุกขึ้นมาอ้อนกันอีกแล้ว
ง่วง
ง่วงแล้วก็นอนสิลูก
เนี่ย
น่ะน่ะ กระดึบกระดึบกระดึบ
จะกัดหน้ากูดิจะกัดหน้ากูดิเนี่ยใช่ป่ะ ใช่ป่ะโอ้ยอืม
นั่นไง
อืม
นี่ป้ากัดหูมาแล้วนะ
อืมกัดปากเลย
นี่กัดไหนดึงหนังปากอ่ะ
อืมกัดปากเลยเนี่ย เออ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 ที่ตัวเองกัดได้ที่เขาไม่ให้กัด
ตายตายตาย
อืม
นี่ นี่
อืม อืม อืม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  เออตาเหอะตาเหอะ เดี๋ยวแยกเขี้ยวแยกเขี้ยว
ดูแขวดูแขวดิดูแขวอืมแขวอะขาวจั๊วะ
อืม แขวแหว่ง
แขวหลอ <laughs> ฟันหลออีกฟันไม่เท่ากันอีกข้างหนึ่งมีข้างนี้ไม่มีเห็นไหมท่านผู้ชม
เนี่ยทางนี้ไม่มี
ข้างนี้ไม่มีข้างนู้นมี
มันดำหมดเลยนะเนี่ย
ฮะ
ขอบตาดำจมูกดำตาดำปากดำ
ปากดำปากดำ
อะไรเนี่ยหมาดำ
<laughs> นี่นี่กัดเลยโดนปลากัดกัดพุงมันเลยเอ
อื ม
อ
ตีนยันอีก
<laughs> กัด
เอาเท้ายันเนี่ย
เออ
เพลิน พาเพลิน
เริ่มแล้วมันมีอารมณ์แล้วป๊า ป๊าต้องคุมโปงแล้ว
เก็บแขนก่อน
เก็บแขนให้เรียบร้อยมันเริ่มอารมณ์มาแล้ว ไม่ไม่ ไม่ ไม่
อย่าหยอก
ไม่ไม่ ไม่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 
ไม่โดนเลยนะ
ไม่พาเพลินมันไม่นี
อืม่
นี่ อย่านะ อย่านะ
นี่ไง นี่ไง
นี่ดีโดนโดนลุมโดนลุม เจ็บ พอนิสัยไม่ดี ฮ่า นักเลง
ทำไมพานอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะโดนนะอันธพาล
ทำไมพานอย่างเงี้ย
อันธพาลนะเราอ่ะอันธพาลนะ คัด